สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าพบกับช่อง แอ๋ว ชาแนล อีกคือเก่าเนาะจ้าเมื่อนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางเนาะฮานอยมัดรวมสี่นอย ของวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมแล้วบ่ท่านเป็นกำลังใจให้แอดมินค่ะ ขอกำลังใจเนาะจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางที่แอดมินลงให้เนาะ แนวทางอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้าง หรือว่าผิดพลาดประการใดแอดกกราบขอโทษขออภัยเนาะจ้าเพราะว่าตัวเลขทุกตัวที่ได้มาเกิดจากการคิดคำนวณ อาจจะเข้าบ้างหรือว่าผิดพลาดจังใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้าเนาะก่อนอื่นเรามาเบิ่งผลของวันที่ยี่สิบเก้ากันก่อนเนาะจ้ะก่อนเราจะไปรับชมแนวทางวันที่สามสิบ วันที่ยี่สิบเก้าเนาะจ้ะผลที่ออกนอยเฉพาะกิจหกสองสองกับเก้าหนึ่ง หกสองสองเข้าเด่นสองเนาะจ้ะเด่นสองวิ่งรูด ตัวเจาะไม่มีเนาะจ้ะส่วนเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งกระลุดเนาะ น้อยพิเศษสามห้าห้าสามห้าห้าหลุด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งกระลุดนะจ๊ะน้อยปกติเก้าเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดหลุดนะจ๊ะส่วนห้าสอง เข้าเด่นสองวิ่งรูดนะจ๊ะเข้าเด่นสองวิ่งรูดตัวเจาะไม่มีนะจ๊ะ นอย วี ไอ พี ศูนย์สองหนึ่งเข้าเด่นสองวิ่งรูด มาตัวเจาะตัวเน้นนะจ๊ะสองหนึ่งเนาะ สองหนึ่ง ส่วนล่างสี่แปด สี่แปดก็เข้าเด่นแปดเนาะเด่นแปดวิ่งรูด มาตัวเจาะตัวเน้นได้แปดสี่ตัวกลับนะจ๊ะ นอย วี ไอ พี แตกบนล่างนะจ๊ะพี่น้องจ้าสองหนึ่งกับสี่แปดเนาะแต่ถ้ารูดสองนะจ๊ะรูดสองก็จะได้นอยเฉพาะกิจสองสอง นอยปกติห้าสองสองห้าเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มานอย วี ไอ พี สองหนึ่ง ถ้ารูดสองเข่าสามเด้งเนาะจ้ะถ้ารูดแปดเนาะจ้ะรูดแปดก็มานอย วี ไอ พี สี่แปดแปดสี่เนาะ ส่วนตารางวัน หนึ่งเนาะจ้ะหนึ่งมา สี่มาศูนย์มาหลักร้อยเนาะจ้ะของ วี ไอ พี เนาะ ส่วนสามก็มาหลักร้อยของนอยพิเศษ สรุปตัวเจาะเนาะจ้ะเข้าสองหนึ่งกับแปดสี่มาตัวเน้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้าส่วนเด่นกะเด่นสองแปดวิ่งรูดเนาะกะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะที่ยังตามแนวทางฮานอยมัดรวมสี่นอยเนาะเฮาก็ได้ตัวเจาะไปสองคู่เนาะจ้ะมาตัวเน้นเนาะจ้ะส่วนในตารางวันนี่เขาสี่ตัวเลยเนาะถ้านำไปรูดไปวิ่งนี่ได้สบายเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เฮาก็มาลุ้นต่อตามต่อของวันที่สามสิบแนวทางมีเขามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดรับชมเพื่อความบันเทิงผิดพลาดประการใดกกราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ส่วนตัวเด่นเนาะจ้ะตัวเด่นให้เด่นที่ ห้าสองวิ่งรูด ตารางวันมีสามมีเจ็ด เก้าหก สามารถจับสองตัวสามตัวนำไปรูดไปวิ่งได้เลยเนาะจ้ะเนาะในตารางวันเนาะส่วนตัวเด่นเนาะจ้ะเอามาจับใส่กับตารางกับวันก็ได้เนาะหรือว่าเรามีตัวมักตัวชอบอยู่แล้วก็ เอาจับใส่ได้เลยเนาะจ้ะก็ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เนาะ ส่วนตัวจับคู่แอดก็จับได้ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ดห้าเก้า หกกับเก้านี่ตัวเดียวกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้ามักถ้าชอบคู่ใดก็กลับหัวเอาเนาะ มีห้าสอง ห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าสองศูนย์สองสามสองเจ็ดสองเก้าสองตัวเน้นไปกลับด้วยเนาะจะมาคู่ใดชอบคู่ใดก็ต้องไปกลับนำเนาะ ตัวเน้นตัวเน้นห้าสาม ห้าเจ็ด สองเจ็ด สองศูนย์ มีตัวมักตัวชอบกะจดได้แคปได้เนาะวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้ามีตัวมักตัวชอบค่อยตามถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะจ้ะสำหรับพี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ให้มีโชคมีลาภลำลำรวยๆปังๆกันเนาะใกล้ปีใหม่แล้วก็ให้มีโชคมีลาภกันเนาะจ้ะเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ามีแต่โชคมีแต่ลาภเข้ามาเนาะ ปีใหม่ก็มีแต่แนวดีๆสิ่งดีๆเข้ามาเนาะจ้ะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ